ผสมน้ำค่ะ
น่าจะหมดแล้วครับ ดูแล้ว
มือใหม่นะคะ อันนี้มือใหม่ หัดทำ
แล้วไหมเนี่ย
ต้องใส่อีก แต่วันนี้ก็จะมีคนมาใครก็ไม่รู้มานอน ให้หยอก ทำงานอยู่หยอกไม่ได้ มารวยหรือเปล่า มารวยใช่แล้ว มารวยมารวย ดุงดิ้งดุงดิ้งดุงดิ้ง มา เติมน้ำนะคะ ท่อก่อน น้ำนี่ก็ประมาณ เกือบถังครึ่งค่ะ ถังครึ่งแต่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวลองใส่ ต้องลองคนก่อนค่ะ
ให้ขึ้น
เราต่อเติมหลังคาบ้านข้างหลังนะคะ โครงหลังคาค่ะ เป็นจั่ว แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังลุกๆอยู่ ช่วงนี้เหล็กแพงค่ะ ทั้งโครงทั้งค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าช่างนะคะ หมดไป100,000แล้วค่ะ เห็นไหมคะนี่ ตรงนั้นตรงนั้น ตรงกลาง
อ๋อ พอดี ไม่นอนมา
ฉาบแล้วนะคะ
ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
มือใหม่หัดทำค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นอิฐดอกไม้นะคะ อิฐหนึ่งก้อนราคา10 บาทนะคะ ราคาพิเศษค่ะ ก้อนละ10 บาท แต่ถ้าเป็นอิฐธรรมดาก้อนละ6 บาทค่ะ อันนี้ก็ประตูนะคะ เมื่อก่อนเป็นประตูเก่า เราก็มาพ่นสีสนิมใส่ก็เลยสวยเหมือนประมาณนี้ อันนี้ก็ทำเองนะคะ พ่นเองค่ะ เอามาดัดแปลงนะคะ